สวัสดีค่ะ วันนี้Chertam Pool Spa จะมา unbox ทุ่นลอยวัดค่าน้ำอัจฉริยะ ICO ให้ได้รับชมกันนะคะ หลังจากเปิดกล่องมาจะพบอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. ตัวทุ่นลอย 2. ไขควงปากแบน ตัวนี้เอาไว้ใช้เปิดในส่วนของแผงควบคุมด้านบนของตัวเครื่องค่ะ 3. ปลั๊กพลาสติก ไว้ใช้ในการหมุนเปิดปิดเซ็นเซอร์ 4. อะแดปเตอร์ชาร์จตัวเครื่อง ปกติเราชาร์จ 1 ครั้งจะใช้ได้ 3-4 เดือนเลยค่ะ 5. คู่มือการใช้งาน และ 6. บาร์โค้ดเชื่อมต่อในครั้งแรกค่ะ ขั้นตอนการใช้งานการตั้งค่าทุ่นลอย ICO ในครั้งแรกมีดังนี้ค่ะ เริ่มจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Store ของสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งจะมีทั้งใน iOS และ Android ค่ะ ค้นหาใน Store ว่า ICO Ondilo จากนั้นกดดาวน์โหลดและติดตั้ง รอจนกว่าจะติดตั้งเสร็จ และเปิดเข้าแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ หน้าตาตัวแอปที่เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้กด Connection หลังจากนั้นกด Create Your Account ค่ะ กรอกชื่อ นามสกุล อีเมล และ password ที่ต้องการตั้งค่านะคะ สมัคร Account ครั้งแรกสามารถใช้งานได้หลายเครื่องค่ะ โดย password ให้เราเก็บไว้ หากเปลี่ยนโทรศัพท์จะได้ล็อกอินเข้าเครื่องใหม่ได้ทันทีค่ะ กด Accept Policy และ Create My Account หรือหากมี Account ของ ICO อยู่แล้ว สามารถกดล็อกอินเข้าแอปได้เลยค่ะ หลังจากเราเข้า Account มาแล้ว กดที่เครื่องหมายบวกและ Create a new pool ค่ะ เข้ามาแล้วก็ให้ตั้งชื่อสระกำหนดลักษณะสระเป็น outdoor indoor เป็น above ground ตั้งบนพื้น หรือ in ground สระแบบฝังพื้น และกำหนด location ของสระว่ายน้ำ ใส่ปริมาตรน้ำของสระกำหนด type ของสระว่ายน้ำว่าเป็นระบบน้ำเกลือ หรือระบบคลอรีน หลังจากนั้นกด save ค่ะ ขั้นตอนถัดมาเป็นการเชื่อมต่ออุปกรณ์ผ่าน Bluetooth ค่ะ ให้กด Identify your ICO และกดสแกน QR code ที่อยู่ในกล่อง หลังจากนั้นจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาค่ะ และทำ step ถัดไปค่ะ step ถัดมาเป็นการเชื่อมต่อตัว ICO กับเครือข่าย Wi-Fi สำหรับลูกค้าที่ต้องการดูค่าน้ำผ่านแอปพลิเคชันได้ทุกที่หากไม่ได้อยู่บ้านนะคะ เริ่มจากการเปิดส่วนควบคุมด้านบน ใช้ไขควงปากแบนในชุดเสียบเข้าไปในช่องเปิด และกดลงให้ฝาเปิดออกนะคะ หลังจากนั้นจะเห็นปุ่ม On ให้กดค้างไว้ให้ไฟสีเขียวกระพริบ 3 ครั้ง และมาตั้งค่าที่สมาร์ทโฟนค่ะ ในหน้าจอมือถือให้กดที่ Turn on your ICO รอจนกว่าแอปจะหาเครื่อง ICO เจอ และหลังจากนั้นแอปจะแจ้งให้เราถอดในส่วนของเซ็นเซอร์ให้ทำตามนี้เลยนะคะ เมื่อเราถอดออกเสร็จแล้วให้เรากดที่ Continue แอปจะแนะนำให้เรานำเครื่องไปลอยในสระว่ายน้ำ แต่เรายังไม่ต้องนำไปลอยก็ได้นะคะ ตั้งค่าส่วนต่อไปก่อนได้ค่ะ หลังจากนั้นกด Continue ค่ะ แอปจะค้นหาสัญญาณ Wi-Fi หลังจากนั้นค้นหาเสร็จแล้วให้เลือกชื่อ Wi-Fi ของบ้านคุณลูกค้าค่ะ และใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi หลังจากนั้นรอการ pairing ประมาณ 5-10 วินาที แล้วจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นที่หน้าจอค่ะ ข้อควรระวังบริเวณสระไม่ควรห่างจากจุดปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เกิน 20 เมตรนะคะ เนื่องจากเครื่องจะไม่ส่งค่าไปที่เราเตอร์ Wi-Fi ค่ะ หลังจากนั้นให้เรานำเครื่องไปลอยในน้ำได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานำเครื่องไปลอยในน้ำแล้ว กดที่แอปอีกครั้งเพื่อเริ่มการวัดค่าค่ะ หลังจากนี้เครื่องก็จะเริ่มทำการวัดค่านะคะ หากการตั้งค่าถูกต้องหน้าตาแอปจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ โดยทุ่นลอยจะส่งผลค่าน้ำไปที่เซิร์ฟเวอร์ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะคะ 1 วันจะส่งทั้งหมด 24 ครั้ง เราสามารถเช็คค่าน้ำ ค่าคลอรีน ค่าเกลือ และอุณหภูมิน้ำได้อย่างเรียลไทม์ทุกวันทุกที่เลยค่ะ โดยคุณลูกค้าสามารถกดแชร์ผลค่าน้ำมาให้ทางบริษัทช่วยดูค่าน้ำได้ด้วยนะคะ ทำง่ายๆดังนี้เลยค่ะ กดเมนูสีน้ำเงิน กดแชร์ และแคปสกรีนหน้าจอ QR code ตรงนี้มาให้ทางร้านได้เลยค่ะ เครื่อง ICO มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บไฟได้นาน เราควรชาร์จให้แบตเต็มในครั้งแรกเมื่อได้รับสินค้านะคะ ปกติแล้วเมื่อชาร์จจนแบตเต็มแบตเตอรี่จะอยู่ได้ 3-4 เดือนเลยค่ะ ขั้นตอนการชาร์จ เริ่มจากการเปิดส่วนควบคุมด้านบน ใช้ไขควงปากแบนในชุด เสียบเข้าไปในช่องเปิด และกดลงให้ฝาเปิดออกนะคะ หลังจากนั้นเปิดฝาสีขาวออกจะพบกับช่องเสียบ USB ก็สามารถชาร์จได้เลยค่ะ ขณะชาร์จไฟสถานะจะขึ้นสีเหลืองออกส้ม เมื่อชาร์จเต็มแล้วไฟจะขึ้นสีเขียวค่ะ หลังชาร์จเสร็จให้ปิดฝาขาวลง สังเกตให้ปิดตรงล็อกส่วนนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การใช้งานง่ายมากๆเลย ตั้งค่าเพียงครั้งเดียวก็สามารถใช้งานได้เรื่อยๆเลยนะคะ เครื่องสามารถลอยน้ำไว้ได้เลย จะแจ้งและแนะนำการปรับค่าน้ำต่างๆได้ด้วย ตอบโจทย์คุณลูกค้าที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลสระน้ำนะคะ ทราบค่าน้ำและวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำเบื้องต้นได้ เหมือนมีผู้ช่วยดูแลสระว่ายน้ำอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงในทุกๆวันเลยค่ะ วันนี้ Chertam Pool Spa ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ